ครับโอเคครับ จากตรงกลางวัฒนุวัฒนธรรมเป็นอาคารสำนักงานที่แยกย่อยต่อเติมมาจากอาคารหลักนะครับ ก็จะเข้าสู่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลภูเขาทอง นะครับผม เข้ามาแล้วจะเจอกับธุรการนะครับโต๊ะทำงานของท่านธุรการ นะครับพระธุรการบุคลากร พัฒนาชุมชน นะครับ ห้องท่านนายกผู้บริหารอยู่ตรงนี้นะครับ คณะท่านนายกก็ลองทักทายท่านนายกหน่อย ขออนุญาตครับท่านรองครับนายกครับ สวัสดีครับผมเพื่อนกำลังถ่ายออกอากาศทีวีนะครับ ท่านนายกท่านไม่ทำงานอยู่ห้องนี้นะครับเป็นห้องฝ่ายบริหาร มีอะไรคณะผู้บริหารก็จะมานั่งพูดคุยกันตรงนี้นะครับ วันนี้ท่านรองก็เข้ามาทำงานด้วยมาทุกวันนะครับท่านผู้บริหาร ท่านนายกกำลังเซ็นเอกสารอยู่ เชิญเข้าไปด้าน นอกดูสำนักงานความสกปรกของสำนักปลัดหน่อย พัฒนาชุมชนนะครับท่านพช นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ดูหนังโป๊หรือเปล่ากำลังดูรายชื่อผู้สูงอายุอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนของเรานะครับ กำลังทำจัดทำแผนอยู่ ผู้ช่วยธุรการ นี่ทุกอย่างดูงานดูอะไรพวกผมไอทียุคทันสมัยนะครับเครื่องมือพร้อม นะครับ หัวหน้าวิชาการส่วนการศึกษานะครับ ดูท่านงานท่านเยอะมากเลยครับ คือปัญหาของสำนักงานภูเขาทองคือไม่ค่อยมีโต๊ะเก็บเอกสารเนี่ยต้องรื้อทั้งระบบ นะครับผมรู้สึกว่าอันนี้คือโต๊ะท่านปลัดครับไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรครับสะอาดที่สุดในห้องเลยครับเป็นโต๊ะที่ว่างเปล่า ครับผม